สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่เราไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์เมื่อสองอาทิตย์ก่อนเนาะแล้วทีนี้ก็ไปชอบประเทศเขาทุกคนหลงรักประเทศเขานะคะ แล้วทีนี้ก็อยากจะย้ายไปอยู่ทุกคน แต่คราวนี้ปัญหาก็คือพูดภาษาไม่ได้นะคะ ก็ต้องไปเริ่มเรียนภาษาเยอรมันใหม่ทุกคน ไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตนะคะ ตอนนี้ก็มีอยู่สาม choice นะคะ คือ หนึ่ง ย้ายไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สวิตเซอร์แลนด์เรียนภาษาใหม่ แต่มันจะต้องใช้เวลานานมากนะคะ กว่าที่จะ กว่าที่จะได้ทำงานอะทุกคนกว่าที่มันจะ แล้วก็ข้อ สอง ก็คือย้ายกลับนอร์เวย์เหมือนที่เคยตั้งใจไว้นะคะ choice ที่ สาม ก็คือเราพักบ้านพักเราเนี่ยทุกคนที่เราอยู่เนี่ยอยู่ติดชายแดนเดนมาร์กนะคะ ก็คืออาจจะไปหางานทำที่เดนมาร์กดีไหมเพราะว่าที่สวีเดนเนี่ยค่าครองชีพมันต่ำกว่าเดนมาร์กนะคะแล้วก็ที่เดนมาร์กค่าแรงแพงนะคะ แล้วคลิปนี้ก็คือแบบฝากถึงนะคะสะใภ้เดนมาร์กนะคะที่เป็นเพื่อนกันในอยู่ใน TikTok นะทุกคน ช่วยมาเม้นหรือว่าทำคลิปบอกก็ได้นะคะ เกี่ยวกับรายได้ของผู้ช่วยพยาบาลนะคะ แล้วก็หน้าที่อะไรแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นการตัดสินใจนะคะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เราเริ่มจะสับสนกับชีวิตของตัวเองแล้วนะคะว่าจะไปไหนดีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแบบว่าอยากคือแบบนั่นแหละทั้งสาม choice นั่นแหละทุกคนกำลังแบบคิดอยู่ในหัวนะคะ ตอนนี้ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะบ๊ายบาย